ค่ะก็อยากจะทราบว่าทำไมคนเราถึงต้องมีแฟนคะแล้วถ้าเกิดมีแฟนแล้วก็จะรู้ได้ยังไงคะว่าเรารักเขารักเราจริงอะค่ะ
คำว่าแฟนของน้องนี่คือคำว่าคนรักใช่ไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือคนเราเนี่ยเกิดมาไม่อยากอยู่คนเดียวคนเราเนี่ยขี้เหงา คนเราอยากจะมีใครสักคนมาให้ความรักความอบอุ่นความมั่นคงความจริงใจกับเราจริงไหมครับ แล้วความรู้สึกอันนั้นเนี่ยอยู่ที่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเยอะเลย นะครับผู้ชายส่วนใหญ่ก็มีความรักเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับผู้หญิงนี่แหละแต่บางครั้งบางคราวเวลาเขาพูดจาอาจจะไม่ซาบซึ้งเท่าผู้หญิง แต่ที่แน่ ทุกคนเกิดมาอยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งมารักเรารักอย่างจริงใจรักอย่างผูกพันรักอย่างเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจพูดอะไรกันก็จะพูดรู้เรื่องถ้าเกิดเรามีคนคนนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราเราก็จะมีความสุข แต่แน่นอนครับรักกันแล้วบางครั้งบางคราก็ไม่รักกันได้จริงไหมไม่รักกันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมครับ มีคนบอกว่ารักแบบเสน่หาเนี่ยแบบหนุ่มสาวเนี่ยมันทำให้เกิดความทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงไหม แล้วก็บอกว่ารักที่ดีเนี่ยมันต้องรักด้วยความเมตตาเนาะรักและอยากให้เขาได้ดีถูกไหมครับ น้องๆว่ารักด้วยความเมตตามีทุกข์ไหมครับ มีไหม ไม่มีจริงเหรอสมมุติเรารักเขาด้วยความเมตตาเราอยากให้เขาเป็นเด็กโน้นอยากให้เขาเป็นงี้เขาไม่เป็นเราทุกข์ไหม ทุกข์เหมือนคุณพ่อคุณแม่อยากให้พวกน้องๆเป็นโน้นเป็นนี้แล้วน้องๆไม่เป็นด้วยคุณพ่อคุณแม่ทุกข์ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกข์นะบาปกรรมจริงไหม เห็นไหมรักด้วยความเมตตาก็ยังมีความทุกข์นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ารักอย่างไรในสุดท้ายอยากไม่ให้มีความทุกข์ก็คือหัดอุเบกขาบ้างครับทำตัวให้เป็นกลางบ้างเราอาจจะรักใครแล้วเขาไม่รักเราหรือเรารักเขาด้วยความเมตตาอยากเขาเป็นแบบโน้นแบบนี้แล้วเขาไม่ได้อย่าลืมนะรักตัวเองบ้างนะจ๊ะ